สวัสดีครับท่านผู้ฟังที่เคารพ วันนี้ผมมีเรื่องของบาปของกรรมที่คุณวันดี เล่าให้ฟัง ว่าเมื่อหลายปีก่อนโน้นตอนนั้นคุณวันดียังเด็กอยู่อายุประมาณสัก10 ขวบ 11 ขวบ ยังไม่ประสีประสาอะไรก็ยังคงเที่ยววิ่งเล่นซุกซนกับเพื่อนๆอยู่เสมอทุกวัน บางทีก็เล่นซ่อนหาบางทีก็เล่นขายของ ไปตามเรื่องตามประสาเด็ก ที่ใกล้ๆบ้านของแกนี่ก็มีอาณาเขตติดต่อกับเพื่อนบ้านคนหนึ่งซึ่งมีที่ดินติดต่อ กับบ้านแม่ของคุณวันดีเนี่ยแกชื่อลุงชมเมียแกชื่อแม่จัน มีลูกด้วยกัน3 คนเป็นผู้ชาย2 คนส่วนคนสุดท้องก็เป็นผู้หญิง ครอบครัวลุงชมนี่ไม่ค่อยประกอบสัมมาอาชีพอะไรวันๆก็เล่นแต่ไพ่ ทั้งผัวทั้งเมีย ลูกๆก็ไม่ได้เรียนหนังสือบางคนเรียนจบแค่ป.4 บางคนก็ไม่จบ แล้วก็ลูกๆลุงชมก็มีนิสัยชอบลักเล็กขโมยน้อยอยู่เป็นประจำตั้งแต่ตัวยังเล็กๆก็ชอบแอบย่องเข้ามาเก็บมะพร้าวที่หล่นอยู่ใต้ต้นในสวนของแม่คุณวันดีเป็นประจำ แต่ก็ แม่ก็เคยจับได้อะก็ไปบอกให้พ่อแม่เขารู้เขาก็ทำเฉยแม่ก็ไม่รู้จะทำยังไงก็ได้แต่เฝ้าคอยเก็บเอาเท่าที่เหลือเท่านั้นเอง นอกนั้นขโมยไปหมด ลุงชมนะวันๆแกไม่ทำอะไรเลยเล่นแต่ไพ่อย่างเดียวบางวันก็ได้บางวันก็หมด จนกระทั่งบางวันไม่มีแม้แต่จะมาซื้อข้าวปลาอาหารให้ลูกๆกิน ต้องคอยดูว่าลูกคนโตของแกจะขโมยของของใครมาได้บ้างที่พอจะไปเปลี่ยนเอามาเป็นเงินได้ก็จะมีทุนไปเล่นต่อ ส่วน นางจันเมียแกก็ วันไหนไม่มีขาไพ่มาเล่นที่บ้านก็จะออกไปหาเล่นข้างนอก จะกลับบ้านก็ตัวเมื่อเย็นเมื่อค่ำตอนขากลับก็มักจะซื้อกับข้าวนิดหน่อยมาให้ลูกๆกิน ลูกคนโตของแกก็อายุย่างเข้า15แล้ว เมื่อไม่ได้เรียนหนังสือต่อก็ยึดอาชีพลักเล็กขโมยน้อยไปเรื่อยๆ เที่ยวเตร่พบเห็นสิ่งของของใครที่เจ้าของเขาไม่เห็นก็จะหยิบจะฉวยมาเป็นของตัวทันที เสื้อผ้ากางเกงที่เขาตากไว้มั่งฝาโอ่งหม้อไหเอาเท่านั้นน่ะพอเห็นว่าจะเปลี่ยนมาเป็นเงินได้ก็ลักทั้งนั้น วันหนึ่งตอนที่คุณวันดีกับเพื่อนๆวิ่งเล่นซ่อนหากัน ก็วิ่งไปแอบซ่อนอยู่ในป่าละเมาะข้างบ้านลุงชมซึ่งรกพอที่คิดว่าเพื่อนๆคงจะมองไม่เห็น ขณะที่กำลังแอบซ่อนเพื่อนอยู่ก็ได้ยินเสียงแมวร้องลั่นด้วยความเจ็บปวด เสียงนั้นดังมาจากบ้านลุงชม เสร็จแล้วก็ได้ยินเสียงลุงชมด่าเอตโรลั่นบ้านเนี่ยเสียงฟาดอะไรโครมครามโครมคราม สักครู่ก็เหวี่ยงสิ่งหนึ่งมาตรงที่คุณวันดีแอบซ่อนอยู่เสียงดังตุบ เกือบโดนหัวแกวัตถุที่ถูกเหวี่ยงลงมานั่นก็คือแมว คุณวันดีตกใจแทบช็อกเมื่อสังเกตเห็นที่ตัวแมวนี่มีเลือดไหลเปรอะเปื้อนไปหมด มีหนำซ้ำที่ดวงตาของแมวนะไม่มีลูกตาทั้งสองข้างมีเลือดย้อยออกมาจากรูลูกตา มันชักอยู่สักครู่ก็ลุกขึ้นเดินกระเพลกกระเพลกลากขาตาโบเลือดแดงฉานหายเข้าไปในพงหญ้า มันคงจะเจ็บอย่างแรงขาก็คงจะหัก เพราะว่าได้ยินเสียงโดนฟาดจากข้างฝาแล้วก็ยังโดนเหวี่ยงจากที่สูงลงมากระทบพื้นอีก วันดีนี่ตกใจนั่งตัวแข็งทื่อเลยไม่กล้าที่จะลุกไปเล่นซ่อนหากับเพื่อนๆได้แล้ว ยังคงแอบอยู่อย่างนั้น แล้วก็ได้ยินเสียงลุงชมยังด่าลั่นว่าแมวเนี่ยมันแอบเปิดกับข้าวของแกกินจนหมด ลุงชมคงจะหิว ตอนที่ไปนั่งเล่นไพ่จนเหนื่อยก็ลุกจะไปกินข้าวแต่แมวแอบกินซะหมดแล้ว ลุงชมก็คงจะโมโหหิวก็เลยทำร้ายมัน คุณวันดีตกใจมากก็รีบวิ่งกลับมาบ้านเลิกเล่นแล้วไม่เอาแล้วซ่อนหงซ่อนหาวันนั้นกลับมาได้ก็เล่าเรื่องที่ไปเจอมาให้แม่ฟัง แม่ก็ตกใจมากนึกไม่ถึงว่าลุงชมจะใจร้ายใจดำทำร้ายทารุณต่อสัตว์ได้ขนาดนี้ แม่ก็บอกว่า คนที่ทำร้ายทารุณสัตว์โดยเฉพาะแมวหรือลิงเนี่ยเขาว่ามันบาปมากนะลูกนะ มันจะสนองกันให้เห็นทันตาในชาตินี้ไม่ช้าก็เร็ว จำไว้นะลูกอย่าไปทำอย่างนี้ อีกหลายปีต่อมา วันดีโตเป็นสาวก็แต่งงานไปอยู่ต่างจังหวัดนานๆจะกลับมาเยี่ยมแม่สักครั้งหนึ่ง การมาแต่ละครั้งก็จะหอบหิ้วเอาของต่างๆมาฝากแม่ฝากพี่น้องลูกหลานเยอะ มีทั้งผลไม้ขนมของใช้เสื้อผ้า เมื่อเอาของมาฝากแม่ทีไรก็เห็นแม่นั่งจัดแบ่งใส่จานใส่ถุงให้วุ่นอันนี้เอาไปวัดอันนี้ใส่บาตรนี่เอาไปให้ลุง ลุงชมตาบอด คุณวันดีก็นั่งฟังท่านพูด พอได้ยินว่าลุงชมตาบอดก็ชักเอะใจก็ย้อนถามแม่แม่แม่ว่าจะเอาไปให้ใครตาบอดนะแม่ ก็ลุงชมไงล่ะ แกตาบอดมองไม่เห็นแล้วเดี๋ยวนี้บอดมาได้2 ปีแล้วนะ พอแม่เล่าให้ฟัง คุณวันดีก็หวนนึกไปถึงภาพที่เคยเห็นแมวโดนควักลูกในตาแล้วก็โยนทิ้งลงมาเมื่อหลายปีก่อนโน้น จริงอย่างที่แม่เคยบอกว่าแมวน่ะมันใช้ชาติให้ได้รับกรรมให้เห็นในชาตินี้แหละ ไม่ต้องรอถึงชาติหน้าหรอก แล้วก็ คุณวันดีก็นึกในใจแต่ก็ไม่กล้าพูดอะไรมาก แล้วแม่ก็ยังเล่าให้ฟังว่า ลูกๆลุงชมเดี๋ยวนี้โตโตกันหมดแล้วผู้ชาย2 คนก็ได้แต่เที่ยวลักเที่ยวปล้นเขากิน ไม่ยอมทำงานสุจริต แถมยังชวนเพื่อนมาดักปล้นรถที่วิ่งผ่านไปผ่านมาบนถนนตอนกลางคืน เพราะว่าเมื่อก่อนนี้รถยังไม่มากมายเหมือนกับสมัยนี้นานๆจะมีรถมาสักคัน เมื่อวันก่อนนี้ลูกลุงชมกับพวกมันดักปล้นรถ เอาไม้มาขวางถนนให้รถหยุด ไปเจอเอารถตำรวจเข้าสายตรวจเลยโดนจับไปขังสลายปี มีอยู่คืนหนึ่งซึ่งตอนนั้นคุณวันดีได้กลับไปเยี่ยมแม่ ตอนดึกเที่ยงคืนกว่าแล้วได้ยินเสียงปืนดังที่ใกล้ๆบ้าน เสียงดังมาจากโรงงานปั่นใยมะพร้าวแล้วก็เป็นที่เก็บมะพร้าวที่ปอกแล้วเพื่อจะเตรียมจะส่งไปขายต่างจังหวัด พอเสียงปืนเงียบลงก็ได้ยินเสียงคนร้องบอกว่ามีคนถูกยิงมีคนถูกยิงเนี่ยหลบอยู่ที่กองมะพร้าวเนี่ย ทุกคนที่อยู่บ้านใกล้เรือนเคียงก็แห่ไปดู ที่บ้านคุณวันดีก็มีพี่ชายวิ่งไปดูเขาด้วย ส่วนคุณวันดีกับแม่ก็ตกใจลุกขึ้นมานั่งรอฟังดูว่าพี่ชายจะกลับมาบอกว่ามีอะไรเกิดขึ้น สักครู่ก็ได้ยินคนเดินกลับกันมาเสียงคุยกันเซ็งแซ่ เฮ้ยไอ้ต้นลูกตาชมตาบอดนะวะ ฮะ โดนยิงเหรอ มันแอบปีนเข้าไปในรั้วโรงงานยามเห็นซะก่อนเลยโดนยิง เพื่อนๆมันหนีไปได้เหลือแต่ไอ้ต้นโดนยิงขาหักเขาเลยจับได้เขาโทรไปแจ้งตำรวจแล้ว เนี่ยคงจะโดนหลายปีนะ สมหน้ามันไอ้นี่มันขี้ขโมยจริงๆหลายคนต่างพากันดีใจ ที่นายต้นโดนยิงแล้วก็โดนจับได้แต่ว่าบางคนก็อยากจะให้มันตายซะด้วยซ้ำเพราะจะได้ไม่ต้องนอนผวา กลัวจะแอบมาเอาของเราเมื่อไหร่ เพราะว่าคนอย่างในต้นนี่อยู่ไปก็หนักโลกวันๆไม่เคยทำประโยชน์ให้แก่สังคมและประเทศชาติเลยมีแต่ทำชั่วเบียดเบียนให้คนอื่นเขาเดือดร้อนอยู่เรื่อยมา10 ปีต่อมาหลังจากที่ในต้นถูกขังอยู่ในคุกก็พ้นโทษออกมา แต่ก็คงไปจี้ปล้นใครต่อใครไม่ได้อีกแล้วเพราะว่าในต้นกลายเป็นคนพิการขาเล็กลีบเวลาเดินต้องใช้ไม้เท้าค้ำยันรักแร้เดินขาลาก เขากลายเป็นคนพิการไปทันตาเห็นในชาตินี้ ทุกครั้งที่คุณวันดีเห็นในต้นในเดินผ่านหน้าบ้านแม่มานั่งที่ร้านค้าที่ไรก็อดที่จะนึกถึงแมวตัวนั้นไม่ได้ที่มันบาดเจ็บ มันเดินลากขากระเพลกกระเพลก ดูดูแล้วก็เหมือนในต้นที่กำลังเดินลากขาอยู่เดี๋ยวนี้ นับว่าครอบครัวลุงชมนี้ล้วนแต่ คอยเวลาชดใช้กรรมกันทั้งนั้นเพราะอีกไม่นาน แตงลูกสาวคนสุดท้องของแก ก็มีสามีสามีของแตงก็ไม่เอาใจใส่ ไม่เอาไหนเลยวันๆนะเที่ยวเล่นแต่ไพ่ไม่ยอมรับภาระเลี้ยงดูลูกเมียปล่อยให้ลูก 4-5 คนต้องลำบาก มีแต่แตงคนเดียวที่คอยหาเลี้ยงครอบครัวแล้วก็ลูกๆทั้งหมดรวมทั้งสามีด้วยที่มาเกาะกิน แตงมันมีความรู้เพียงแค่ป.4 ต้องไปรับจ้างโรงงานทำอิฐที่ใกล้บ้านนะค่าแรงวันนึง60 บาทเท่านั้นแหละซึ่งไม่ค่อยจะพอกินในแต่ละวัน สำหรับลูกๆรวมทั้งสามีและตัวเธอเอง อดอดอยากอยากตลอด เธอก็คิดหาวิธีหาเงิน ถึงแม้จะเสี่ยงคุกเสี่ยงตารางโดยการแอบขายยาบ้าให้กับพวกขับรถที่ผ่านไปผ่านมา ก็ขายมาได้หลายปีแอบขายจนนานเข้าก็เป็นที่รู้ของนักเลงยาบ้า วันๆก็จะมีคนมาแวะซื้อยาบ้ากันเยอะมากหน้าหลายตา จนแตงก็ชักจะเหิมเกริมชะล่าใจไม่คิดว่าจะโดนจับเข้าสักวัน แต่คนเรามันลองทำในสิ่งผิดกฎหมายต่อให้เก่งขนาดไหนก็มันต้องมีวันพลาดก็สักวัน ก็เหมือนอย่างแตงเนี่ยวันนั้นเป็นวันที่ซวยที่สุดอะ มีขาประจำมาขอซื้อยาม้า ยาบ้าเนี่ย เจ๊ ขอซื้ออย่างว่าแล้ว20 เม็ด มีป่ะ มีจ้ะเดี๋ยวนะรอเดี๋ยวนะที่จะไปเอามาให้ แล้วก็รีบเข้าไปข้างในบ้านหยิบเอามาส่งให้ลูกค้าขาประจำเนี่ย เจ๊มีมากกว่านี้ไหมเนี่ยจะขอซื้อเพิ่มอีก จะเอาไปแบ่งขายกับ พวกเขา จะได้ช่วยซื้อของเจ๊มากๆเจ๊จะได้ขายดีไง ผู้ชายคนนี้ความจริงขาประจำนะ ไม่มีท่าทีพิรุธอะไรแต่งเมื่อเห็นว่าคนหน้าเก่ามาขอซื้อก็ไม่ได้สงสัยอะไร มีจะเอาอีกกี่เม็ดก็ได้เดี๋ยวรอเดี๋ยวนะ ว่าแล้วก็รีบออกไปทางประตูหลังบ้านไปขุดคุ้ยอยู่ในเล้าไก่ที่ฝังไว้ก็ เอาฝังเอาไว้ตรงนั้น ฝังไว้ใต้ดินกันโดนค้น พอได้ยาแล้วหันกลับถือถุงยาถุงใหญ่ตำรวจเขาคอยทีอยู่แล้วล้อมรอบไว้สี่ด้านเลยก็ตรงเข้ารวบ พร้อมมาค้นยาบ้าที่ยังเหลือในที่ซ่อน พอเธอหันไปมองดูลูกค้าขาประจำ คนที่ว่านะก็เห็นเขานั่งถือวิทยุมือถือในมือเขานึกออกทันทีว่าที่แท้คนคนนี้ก็เป็นตำรวจปลอม ปลอมเป็นคนขับรถมาซื้ออยู่ประจำเพื่อให้เธอตายใจไม่คิดว่าจะโดนจับ ก็คงจะใช้เวลาวิทยุไปเรียกพวกตำรวจที่มารออยู่แล้วในตอนที่เธอออกไปขุดเอายาบ้าออกมาให้เนี่ย แล้วแตงก็ถูกจับฐานเป็นแหล่งลักลอบขายยาบ้าโดนจำคุก6 ปี ก็ส่งไปที่เรือนจำจังหวัดสงขลา ส่วนลูกๆทางบ้านซึ่งยังเล็กๆคนโตอายุ15 ปีก็ต้องไปทำงานที่โรงอิฐแทนแม่เพื่อจะได้เอาเงินมา เลี้ยงน้องๆ ทั้ง4 คน คนที่2ก็อายุ12 ปีคนที่3อายุ8 ขวบ แล้วก็มี6 ขวบคนหนึ่งรวม4 คน ส่วนพ่อก็ยังคงเที่ยวเล่นการพนันไม่หันมาสนใจลูกว่าจะอยู่กินกันยังไง แม่คุณวันดีเล่าว่าท่านได้แบ่งข้าวแกงไปให้ลูกคนเล็กๆของแตงอยู่บ่อยๆสงสารมันเพราะว่าแตงนั้นมันไม่ได้เป็นคนชั่วช้าแต่อย่างใดเพียงแต่ว่า ไปขายของผิดกฎหมายเท่านั้นเพราะว่ามันจำเป็นต้องเลี้ยงลูกเลี้ยงผัว รวมทั้งพ่อที่ตาบอดอีกคนนึงรวมแล้วหลายชีวิตที่ต้องรับภาระ ส่วนป้าจันเมียลุงชมก็ไม่เอาไหนอายุเกือบ70แล้วยังเดินไปเล่นไพ่ที่ไหนต่อไหนไม่รู้แต่ละวันไม่ได้หยุดได้หย่อน วันหนึ่ง 6 โมงกว่าแล้วจวนจะค่ำแล้ว ป้าจันคนที่ว่าเนี่ยกำลังเดินกลับจากเล่นไพ่บ้านเพื่อนจะกลับมาบ้าน โดนรถยนต์ชนตอนที่แกจะข้ามถนน รถที่ชนเขาก็ไม่ได้หยุดดู ปล่อยให้ นางจันนี่นอนตายอยู่กลางถนนจนมีคนรู้จักผ่านมาเจอเข้าถึงได้กลับมาบอกให้ญาติญาติเขารู้ พอนางจันตายลงเงินจะทำบุญงานศพก็ไม่มี เพราะลูกชายคนโตก็ติดคุกคนที่สองขาหักคนที่สามก็ติดคุก ยังอยู่แต่ลุงชมตาบอดนะ ก็เลยต้องเป็นหน้าที่ของมูลนิธิมาเอาไปจัดการ ต่อมาอีกปีหนึ่งลุงชมก็ตายไปอีกคน ชาวบ้านก็ช่วยกันทำศพให้ตามมีตามเกิดแล้วก็นำไปเผาพอเป็นพิธี เดี๋ยวนี้คุณวันดีกลับไปบ้านทีไรเห็นลูกๆของแตงนำเที่ยววิ่งเล่นหน้าตามอมแมมหน้าสงสาร ก็ยังนึกถึงเหตุการณ์ที่ผ่านมาเมื่อครั้งอดีต ครอบครัวนี้เคยทำกรรมกันมายังไงต่างก็ได้ ชดใช้กรรมนั้นกันทุกคน แต่ว่าในรูปแบบที่ต่างกันแต่ว่าล้วนทันตาเห็นกันทั้งนั้น คุณวันดีก็คิด แบบที่แม่ว่าคงจะเป็นเพราะแมวตัวนั้นแน่ๆเลย ทีนี้คุณวันดีก็เลยไม่กล้าเลี้ยงแมวมาตลอดไม่ใช่ใจดำไม่รักสัตว์แต่กลัวไปเผลอตีมันเข้ากลัวบาปกลัวกรรม เมื่อหลายปีก่อนเหมือนกันมีอีกครอบครัวหนึ่งอยู่ไม่ไกลจากบ้านแม่คุณวันดีเท่าไหร่ ครอบครัวนี้มีอยู่สองคน ผัวเมียผัวชื่อนายวัย เมียชื่อนางหวน นายวัยเนี่ย ชอบเลี้ยงนกนกเขานกคุ้มนกกรงหัวจุกวันๆก็จะง่วนอยู่แก่การดักนกต่อนกทำกรงนก เมื่อต่อมาแกก็ เอามาขังไว้ ต่อไว้ขังมันให้มันขันฟังเสียงว่าตัวไหนเสียงเพราะถ้าตัวไหนพอใจชอบใจก็จะขังเอาไว้เลี้ยงดูอย่างดี ตัวไหนไม่พอใจขันไม่เพราะก็ฟาดหัวตายแล้วถอนขนเอามาทอดมาแกงกิน นางหวนเมียแกก็มีอาชีพทำขนมขายมีทั้งขนมจีนขนมหวานก็หาบเร่ขายไปตามหมู่บ้าน สองคนผัวเมียนี่ไม่เคยมีลูก แต่ก็อยากมีนะแต่มันก็ไม่มี ตอนนั้นคุณวันดีก็มักจะไปที่บ้านนี้อยู่บ่อยๆเพราะไปซื้อขนมที่นางหวนเขาทำขาย วันหนึ่งตอนที่คุณวันดีเดินเข้าไปใกล้ๆบ้านเขาก็ได้ยินเสียงนายวัยนี่เอตโรลั่นบ้านเลย วันดีก็หยุดยืนฟังไม่กล้าเข้าไปตอนนั้นนะ ได้ยินเสียงแกกำลังฟาดอะไรปังปัง ก็ค่อยๆย่องเดินเข้าไปดูใกล้ๆก็เห็นนายวัยกำลังใช้มีดผ่าปากแมว ในปากแมวนะมีขนนกติดอยู่ สงสัยว่าแมวคงจะแอบกินนกแกแล้วก็ยังเห็นแกจับแมวฟาดจนตาย แล้วก็จับมันยัดลงในร่องพื้นกระดานห้อยหัวอยู่ใต้ถุนบ้านนะ นายวัยทำจนหายแค้นปากก็บ่นว่าเอ็งกินนกข้าเอ็งตะครุบนกข้าเอ็งอย่าอยู่เลยแกบ่นงึมงำงึมงำ แล้วก็เดินไปที่กรงนก เสร็จแล้วก็บอกโถลูกพ่อเจ็บมากไหมคงตกใจมากสิลูกฮะ ว่าแล้วก็นั่งลงลูบคลำพ่นน้ำพ่นยาให้กับนกของแก วันๆในวัยจะคลุกอยู่กับกรงนกของแกอยู่นะตลอดโดยไม่ทำงานทำการอะไรปล่อยให้เมียทำขนมขายเลี้ยงปากเลี้ยงท้องอยู่คนเดียว ซ้ำต้องหาให้แกกินอีกนะ อยู่ต่อมาอีกหลายปี ปรากฏว่าเมียท้องคลอดลูกออกมาปรากฏว่าลูกลุงวัยตายหลังจากที่ออกมาได้ไม่ถึงวัน เมียก็เสียใจมากก็คิดว่าอาจจะเป็นเพราะสามีเนี่ยชอบทำตะเวนตะกรรม นางนวลก็ขอร้องให้ลุงวัยเลิกฆ่าสัตว์ตัดชีวิตเลิกดักนก แต่นายวัยก็ยังไม่ยอมเลิกยังคงทำของแกตลอด จนเมียตั้งท้องลูกคนที่สอง ได้ครบกำหนดคลอดคราวนี้คลอดออกมาเป็นผู้หญิงผิวขาวมือเท้าสมบูรณ์ แต่ว่า ปากแหว่งถึงรูจมูกเลย นางนวลนี่เห็นลูกถึงก็ร้องไห้โฮแทบช็อกในวัยเองก็นิ่งอึ้งพูดไม่ออก ก็คงจะนึกรู้อยู่แก่ใจว่าแกเคยทำอะไรเอาไว้ผลกรรมมันก็เลยมาลงที่ลูกแก แกมีลูกสองคนคนที่หนึ่งคลอดออกมาได้ไม่ถึงวันก็ตาย คนที่สองไม่ตายแต่ว่าปากแหว่ง คงจะเป็นเพราะแกผ่าปากแมวฟาดหัวแมว ผลกรรมมันถึงสนองให้ทันตาเห็น หลังจากนั้นนายวัยจะยังคงไปดักนกต่ออยู่อีกหรือเปล่าเนี่ยคุณวันดีก็ไม่รู้เพราะมันผ่านมาหลายปีแล้ว คุณวันดีบอกว่าทั้งหมดนี้เป็นเรื่องจริงที่แกได้พบเห็นมากับตาเชื่อแน่ว่าเวรกรรมมันมีจริง แต่ก็แล้วแต่ใครจะเชื่อหรือไม่เชื่อนะครับก็แล้วแต่แต่ละคนท่านมีสิทธิ์ที่จะพินิจพิจารณาเอาเองครับ เมื่อสมัยคุณเฉลิมยังเป็นเด็กเนี่ย เป็นคนชอบทำร้ายแมวเพราะว่ามันชอบเข้ามานอนในห้องแล้วก็ฉี่ใส่ที่นอนแกจนกลิ่นเหม็นอบอวนไปหมด หน้าร้อนหน้าหนาวไม่เท่าไหร่พอจะทนได้แต่ว่าหน้าฝนนี่กลิ่นฉี่ของมันจะฉุนมากเลย แกก็ต้องเสียเวลาเอาที่หลับที่นอนไปซักบ้างไปปัดขนบ้าง เนื่องจากแกเป็นคนแพ้กลิ่นแพ้ขนแมว ซึ่งเป็นสาเหตุทำให้เกิดระบบทางเดินหายใจ ขนแมวกับขนสุนัขเนี่ยครับเป็นสาเหตุให้เกิดโรคหืดหอบ แล้วก็คุณเฉลิมเคยเห็นคนที่คลุกคลีกับสัตว์เลี้ยงเหล่านี้เสียชีวิตบ้างเจ็บป่วยบ้างบางคนกลายเป็นโรคหืดหอบต้องสูดยาดมยาหม่อง และกินยาชนิดขาดไม่ได้เลยทีเดียว แมวกับสุนัขนี่เป็นสัตว์เลี้ยงที่ใกล้ชิดกับมนุษย์ตอนที่มันยังเป็นเด็กก็ดูน่ารักมีคนอุ้มคนโอแม้เวลาไปไหนมาไหนก็เอาติดไปด้วย แต่ก็ ไม่รู้หรอกว่าพวกนี้แหละที่จะทำให้เกิดโรคภัยไข้เจ็บและอาจจะถึงแก่ชีวิตเอาง่ายๆหากว่าสัตว์เลี้ยงพวกนี้มีเชื้อโรคกลัวน้ำหรือว่าเชื้อสุนัขบ้าแล้วหันมากัดเราหรือว่าข่วนเราโดยที่เรานิ่งนอนใจไม่ยอมไปฉีดวัคซีน ก็อย่างที่บอกเนี่ยครับ คุณเฉลิมเป็นคนเกลียดแมวมากๆแม้ที่บ้านจะไม่ได้เลี้ยงแมวแต่ก็มีแมวจากบ้านใกล้เรือนเคียงมาเป็นแขกอยู่บ่อยๆขนาดปิดหน้าต่างปิดประตูเป็นดิบเป็นดีมันก็เข้าไปโผล่ในบ้านแล้วก็ในห้องนอนได้ เวลาเจอกันในห้องแกก็มักจะเอาไม้ตีฟาดมันแต่ก็พลาดทุกทีเพราะมันเร็วมันคล่องไว บางครั้งมันเล่นหลบเข้าไปใต้เตียงบ้างใต้โต๊ะบ้างออกแรงจนเหงื่อออกโมโหแต่ก็เอาตัวมันไม่ได้สักที ผู้หลักผู้ใหญ่ในครอบครัวก็เคยเตือนเสมอว่าอย่าไปทำร้ายแมวโดยเฉพาะการตบหรือเขกที่หัวมันแรงๆ ท่านยกตัวอย่างคนนั้นคนนี้ให้ฟังด้วย ที่คุ้มบ้านคุณเฉลิมเนี่ยเลี้ยงแมวเลี้ยงสุนัขกันเกือบทุกหลังคา สัตว์พวกนี้ให้ลูกดก ต้องเอาไปปล่อยตามตลาดบางตามวัดตามสถานที่ราชการ คุณเฉลิมเคยเอาแม่แมวกับลูกของมันที่หย่านมแล้วใส่ถุงข้ามสะพานแม่น้ำมูลไปปล่อยที่ฝั่งอำเภอวารินชำราบ แต่คืนเดียวเท่านั้นมันก็พาเหรดข้ามสะพานมาทั้งแม่ทั้งลูกเข้ามาเลียแข้งเลียขาประจบประแจงด้วยความดีใจ แต่มันคงจะไม่รู้ ว่า คุณเฉลิมน่ะไม่ได้ดีใจไปกับพวกมันหรอก วันต่อมา แกก็เอาขึ้นรถไปปล่อยอีกแล้วก็ห่างจากบ้านพอสมควร แกก็โล่งอกโล่งใจไปได้ 3-4 วันเท่านั้น วันนั้นนอนฟังเพลงอยู่เพลินๆได้ยินเสียงเมี้ยวเมี้ยวคุ้นหู แกก็ผลุนผลันออกจากห้องไปเปิดประตูให้มันเข้าบ้านแต่โดยดีเพราะมันมากันครบทั้งแม่ทั้งลูก ท้ายที่สุดก็ต้องหุงข้าวคลุกปลากระป๋องให้มันกินตามระเบียบ จนกระทั่งลูกๆของมันเป็นหนุ่มเป็นสาวแล้วก็ไปอยู่ที่อื่นนั่นแหละถึงแต่เหลือแต่นางแม่ตัวเดียว แต่ว่านางสามสี ก็ถูก คุณเฉลิมเนี่ยเอายาคุมบด ผสมน้ำกรอกปากแล้วก็ไม่ปรากฏว่ามันจะท้องอีกเลย จนกระทั่งมันตาย ก็เลยเป็นบ้านแรกที่ปลอดแมวตั้งแต่นั้นมา สิ่งที่ผู้หลักผู้ใหญ่ห้ามไม่ให้เขกหรือตบหัวแมวแรงๆนั่นนะ ไม่ใช่เรื่องเหลือบาเหลือแรงที่จะทำได้ แล้วก็ที่ท่านห้ามก็เพราะไม่อยากให้เป็นเหมือนกับคนที่ท่านได้ยกตัวอย่างมาอ้างอิง มีคนหนึ่งชื่อนายยอด อันเนี้ยที่แกเล่าให้ฟัง ยังมีคนที่ไม่เชื่อผู้หลักผู้ใหญ่แล้วก็ต่อมาก็เกิดอาการมือสั่นเหมือนกับนายยอดเหมือนกันนะ มีคนชื่อนักเขียวมีอาชีพปั่นสามล้อรับจ้างอาศัยอยู่ใต้ถุนบ้านของลุงปานคนอาชีพเดียวกัน นักเขียวนี่อยู่ตัวคนเดียวไม่มีครอบครัวเคยมีเมียแต่เลิกกันเพราะว่านักเขียวเอาแต่กินเหล้าเล่นมวยเล่นการพนัน คุณเฉลิมเนี่ยเคยเห็นนักเขียวเล่นหมากฮอตกับเพื่อนคนปั่นสามล้อด้วยกันบ่อยๆ แล้วก็เล่นกินเงินกันด้วยไม่ได้เล่นกันเป็นกีฬาสนุกสนานอะไร สมัยก่อนมีฝรั่งเยอะเศรษฐกิจก็ดี นักเขียวจะกลับเข้าบ้านก็ดึกดื่นแต่ว่าก็กลับมาในสภาพเมาแอเมาแอนจนเมียทนอยู่ด้วยไม่ได้เลยเก็บผ้าเก็บผ่อนหนีไปเลย นักเขียวก็เลยเป็นโสดตั้งแต่บัดนั้นเป็นต้นมา วันหนึ่งก็มีเพื่อนสามล้อด้วยกันมาหานักเขียวแล้วก็ตั้งวงเล่ากัน คุณเฉลิมได้ยินเขาคุยกันเรื่องกับแกล้ม เล่นเอาถึงกับคลื่นไส้จะอ้วกทีเดียวเพราะว่าเป็นเมนูสุนัขที่ซื้อมาจาก สามล้อคนหนึ่งซึ่งชำแหละสุนัขอยู่ข้างวัดน่ะแล้วก็คุณเฉลิมก็รู้จักสามล้อคนนั้นเป็นอย่างดี ทีนี้ เขาก็คุยกัน ไอ้เนื้อหมาเกิดมาเพิ่งจะเคยเอาเข้าปากกับวันเนี้ยวะ เนื้อมันหอมอ่ะ เคี้ยวเพลินดีกันเนื้อวัวเนื้อควายวะฮะ อ้าวของแท้ ไอ้แก้วมันจัดการเมื่อเช้ามืดนี่เอง เอ้ยเอ้ยอย่าครองแก้วนานนัก กระดกกระดก คุณเฉลิมเห็นน้าเขียวกับเพื่อนสามล้อกินเนื้อเอ๋งกันอย่างอร็ดอร่อย ขณะที่ตัวเองก็กลับออกอาการผะอืดผะอมเพราะว่าเชื่อแล้วว่า เป็นเนื้อสุนัขจริงๆคุณเฉลิมไม่ถึงอดอยากปากแห้งถึงขนาดจะต้องกินเนื้อสุนัขแต่บางครั้งก็บอกไม่ได้ว่าตัวเองเคยกินมาแล้วบ้างหรือเปล่าเพราะสมัยนั้นร้านก๋วยเตี๋ยวนี่ มักจะเอาเนื้อสุนัขมาปนไปกับเนื้อวัวด้วยแล้วก็เนื้อสุนัขกับเนื้อวัวพอเอามาปั่นบดทำลูกชิ้นแล้วก็แทบจะดูไม่ออกเลย ยิ่งเจอเครื่องเทศเข้าไปมันก็ยิ่งให้ความหอมจน พิสูจน์จะไม่ได้ละ เมื่อก่อนมีคนนิยมเอาเนื้อสุนัขมาทำลูกชิ้นกันมาก แล้วก็ คุณเฉลิมก็เป็นคนกินก๋วยเตี๋ยวไม่เลือกร้านซะด้วยเพราะเอาความสะดวกเข้าว่า แต่ว่าตัวเองก็เชื่ออยู่ว่ามันต้องมีบ้างแล้วนะ ที่กิน เนื้อหมาเข้าไปเนี่ย น้าเขียวคนที่ว่าขี้เมาเนี่ยเป็นคนชอบเลี้ยงแมว และมักจะอุ้มเล่นอยู่เสมอแมวที่แกเลี้ยงมีอยู่หลายตัวบางตัวมันก็กวนเอาเรื่อง หลายครั้งแกเอาเท้าเขี่ยมั่งเตะมั่งที่หนักหน่อยก็คือโยนขึ้นฟ้าปล่อยมันร่วงลงพื้นด้วยความชอบใจ วันนั้นมีแมวหลายตัววนเวียนอยู่ข้างวงเหล้ามันคงจะหอมกลิ่นไอ้กลิ่นกับแกล้มหรือว่ายังไงไม่ทราบ เพราะว่าตัวไหนตัวนั้นก็มักจะเข้าไปคลอเคลียเลียแข้งเลียขาประจบประแจงบางคนก็ลูบหัวมันเล่น บางคนก็ไล่ตะเพิดแต่มันก็ไม่ยอมหนีไปไหนมันคอยวนเวียนอยู่แถวนั้นน่ะ มึงเลี้ยงมันทำไมวะตั้งหลายตัวไอ้เขียว มีหน้ากินเยี่ยวมันหึงไปหมดอย่างนี้ กูเอามาเลี้ยงตัวเดียวเนี่ย เลี้ยงไม่นานมันออกลูกออกหลานยั่วเยี่ยอย่างที่มึงเห็นเนี่ย แล้วทำไมมึงไม่เอาไปปล่อยซะมั่งอ่ะ ฮะ กูสงสารมัน แต่มันก็ไม่ได้มากเรื่องมากราวอะไรมันก็อยู่ของมันมีอะไรให้กินมันก็กินกันไปมันไม่กวนเรียกกินโน่นกินนี่อยากพวกเราหรอกวะฮะ ขณะที่กำลังโจ้เหล้าแกล้มเนื้อหมาแดดเดียวย่าง อร่อยอร่อยปรากฏว่ามีแมว 3-4 ตัวรุกเข้าไปจนกระทั่งถึงชามต้ม น้าเขียวเผลอไปเขกหัวมันเขกแบบเรียงตัวเลยจนบางตัวกระโจนหนีและพลาดไปข่วนเอาคอเหล้าเขาหลายคน ก่อนจะมีเสียงเดือดดาลด่าขโมงโฉงเฉง หลายวันต่อมา ปรากฏว่าเพื่อนน้าเขียวที่เคยมากินเหล้าแล้วถูกแมวข่วนคนนั้นน่ะเสียชีวิตด้วยโรคกลัวน้ำหรือว่าโรคพิษสุนัขบ้า สาเหตุก็มาจากถูกแมวข่วนเอาในวันนั้นแล้วก็ไม่ได้ไปฉีดวัคซีนป้องกันเพราะนึกว่าไม่เป็นอะไรรุนแรง ส่วนน้าเขียวไม่โดนแมวข่วนก็จริงแต่วันนั้นแกเล่นเขกหัวแมวทั้ง 3-4 ตัวแบบแรงๆไม่เชื่อก็ต้องเชื่อละเพราะหลังจากที่เพื่อนคนนั้นเสียชีวิตไม่ถึงปีน้าเขียวนี่เริ่มมีอาการผิดปกติเกิดขึ้น คือมือข้างที่แกเขกหัวแมววันนั้น เกิดสั่นกระตุกขึ้นมาดื้อๆแกไปหาหมอก็ได้แค่ยากลับมากินเท่านั้นเอง น้าเขียวต้องเอามืออีกข้างจับมือข้างที่สั่นเอาไว้เวลาเกิดอาการสั่นขึ้นมา ซึ่งก็ช่วยได้เหมือนกันนะแต่ไม่ทั้งหมด ทุกวันนี้น้าเขียวก็ยังมือสั่นอยู่แล้วเหมือนจะไม่มีทางรักษาให้หายขาดได้เพราะว่าเวลาก็ล่วงเลยมาร่วม20 ปีแล้วจนกลายเป็นความเคยชินไปแล้ว คนที่ไม่รู้ก็คิดว่าน้าเขียวเนี่ยเป็นพวกแอลกอฮอลิซึมคือเป็นโรคพิษสุราเรื้อรังซึ่งจะเกิดอาการสั่นโดยเฉพาะมือจะเห็นเด่นชัดที่สุด แต่ว่า คุณเฉลิมเนี่ยรู้ดี มองไปอีกอย่างเพราะเชื่อในคำเตือนของผู้หลักผู้ใหญ่และตัวอย่างแบบเดียวกันนี้ นี่แหละก็คือ น้าเขียวยอดตำรับเนี่ย เรื่องของ เวรกรรมทำกับคนกับสัตว์นะมันมีผลเหมือนกันล่ะท่านผู้ฟัง นะไม่ใช่เฉพาะทำกับคนเท่านั้นถึงจะมีผลแต่สัตว์ไม่มีไม่ใช่ บางครั้งเนี่ยทำกับสัตว์เนี่ย มันอาจจะให้ผลรุนแรงอย่างชนิดที่คาดไม่ถึงก็มีนะครับหรือว่าให้ผลอย่างเบาบางก็แล้วเจตนาของแล้วแต่เจตนาของผู้ที่ทำลงไปว่ามีเจตนามากน้อยแค่ไหนครับ